สารกับคนใต้ได้หน่อยอย่างน้อยที่สุดก็ชื่อวะ นะครับ <laughs> แล้วเราก็นึกขึ้นมาได้ว่าไอติมภาษาใต้ว่าเบือไอติม นั่นแหละครับเจอกับโตโต้ของเรานำแข้งบอลครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวจะนะทุกท่านนะครับ วันนี้รู้สึกดีใจมากนะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนกับพี่น้องชาวจะนะ แน่นอนครับ พอรู้ว่าต้องมาจะนะเป็นครั้งแรก เราก็ต้องทำการบ้านเกี่ยวกับพื้นที่จะนะ ก็ไปค้นพบอย่างหนึ่งครับว่าสินค้า ประจำถิ่นอย่างหนึ่งจากจะนะที่ขายดีมาก ไม่ใช่แค่ในประเทศ แต่มีการส่งออกไปถึงนอกประเทศไปทั่วโลกก็คือส้มจุกจะนะ ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าข้อมูลผมมันแม่นยำมากน้อยแค่ไหน แต่พอมาวันนี้หมดข้อสงสัยครับ หลังจากเห็นพี่น้องชาวจะนะต้อนรับพวกเราพรรคประชาชนสีส้มๆแบบนี้อย่างอบอุ่นทั้งวัน หลังจากเห็นพี่น้องมารวมตัวกัน แม้จะฝนตกหนักแค่ไหน ผมได้ข้อสรุปชัดเจนแล้วครับว่าส้มกับจะนะเป็นของคู่กันครับ และความจริงส้มกับจะนะไม่ได้คู่กันเพียงแค่ในวันนี้ แต่ถ้าเราย้อนไปดูผลการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็จะเห็นว่าพี่น้องจะนะนั้นให้ความไว้วางใจกับพรรคก้าวไกลณเวลานั้นอย่างน้อยแบบบัญชีรายชื่อสูงเป็นอันดับหนึ่ง จากนั้นมาที่จะนะวันนี้ผมก็ต้องเริ่มต้นด้วยคำขอบคุณ เพราะถ้าพี่น้องจะนะไม่ได้ให้ความไว้วางใจกับพรรคก้าวไกลอย่างท่วมท้นในวันนั้น ก็ไม่มีน้ำแข็งบอกหรือพริษฐ์วัชรสินธุในสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ ผมมีเรื่องอยากจะสื่อ